ดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุน โดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิก
สามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน แล้วเราจะมีละครใหม่ๆมาให้ดูมากกว่าใครๆ วิธีการสมัครก็ง่ายๆนะครับ แค่กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่คำอธิบายใต้คลิปสำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องของพี่ชายเสี่ยวอูที่มาจากโลกอื่น พร้อมกับพลังพิเศษและความสามารถในการกลืนกินวงแหวนวิญญาณ เรื่องราวจะเริ่มต้นตั้งแต่แม่เสี่ยวอูยังไม่ตาย มาดูกันว่าพี่ชายเสี่ยวอูจะทรงพลังแค่ไหนและเมื่อเจอกับถังซานเรื่องราวจะเป็นยังไง มาติดตามกันได้นะครับ สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสามช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงเช้า แปดนาฬิกา ช่วงเที่ยง สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที และช่วงเย็น สิบแปดนาฬิกานะครับ สำหรับวันอาทิตย์กับวันจันทร์ เราจะลงสองช่วงเวลาเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือตอนเช้า แปดนาฬิกา ตอนเที่ยง สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที เรามารับชมตอนต่อไปกันเลยนะครับเซียวอูกับถังซานพบกับผู้อำนวยการครั้งแรก เมื่อพวกเขากำลังซื้อคิดตัน ดังนั้นเซียวอูจึงคิดว่าผู้อำนวยการเป็นลุงที่แสวงหากำไร เซียวอูพึมพำว่า โชคดีที่เขาอยู่แค่ระดับที่ เจ็ดสิบแปด เท่านั้น ข้าไม่ได้คาดคิดว่าคำพูดคลาสสิกที่ยอมรับเฉพาะสัตว์ประหลาดและไม่ยอมรับคนธรรมดาจะออกมาจากปากของเขา ลุงไส้กรอกใหญ่ ที่นี่มีคนที่อยู่ในระดับราชทินนามพรหมยุทธ์หรือไม่ เอาสือขาใส่หัวและพูดว่าโปรดเรียกเขาว่าเอาสือขาผู้ผลิตไส้กรอกในทวีปโต้หลัวของเรา มีคนที่แข็งแกร่งในระดับ แปดสิบ ไม่เกิน หนึ่งร้อย คน พวกเขาทั้งหมดถูกควบคุมโดยจักรวรรดิและอาณาจักรภายใต้จักรวรรดิจะให้การสนับสนุน สำหรับราชทินนามพรหมยุทธ์นั้น จำนวนรวมของทั้งสองจักรวรรดิมีประมาณ สิบ เท่านั้น เสี่ยวอูดูเหมือนจะโล่งใจและพูดว่างั้นก็ดีมากเลย หากอยู่ในระดับที่ แปดสิบ พี่ชายของเธอจะไม่สามารถเอาชนะเขาได้อย่างแน่นอน เหลือบมองเสี่ยวอูและพูดว่าเสี่ยวอูเจ้าเป็นอะไร เสี่ยวอูส่ายหัวและพูดอย่างปกปิดบางอย่างว่าไม่มีอะไร เสี่ยวซาน เจ้าคิดว่าคุณลุงผู้หากำไรคนนี้จะจำพวกเราได้หรือไม่ ถังซานยิ้มอย่างขมขื่นและพูดว่าเพิ่งผ่านไปสองวันเอง เขาไม่น่าจะลืมมัน แต่ทว่าเนื่องจากเขาเป็นผู้อำนวยการ เขาไม่ควรที่จะถือโทษโกรธเราหรอก เฮาสือขาหัวเราะเบาๆและกระซิบว่า เจ้าคิดผิดแล้ว ผู้อำนวยการฟู่รันเตอของเรา เขามีชื่อเสียงในด้านความอาฆาตแค้นแน่นอนว่าจุดแข็งที่ใหญ่ที่สุดของเขาก็คือการปกป้องข้อบกพร่องของตัวเอง ฟู่รันเต๋อที่กำลังเดินไปก็จ้องมองไปทางพวกเขาอย่างกระทันหันโดยจ้องไปที่เอ้าจือขาเพียงเท่านั้นโดยมีแสงแวววาวเล่นๆฉายผ่านดวงตาของเขา เอ้าซือขาตกใจมาก เขาคงจะเสียใจมากแน่ๆที่เขาได้ยินคำพูดของข้าแบบนี้มันแย่มากจริงๆฟู่รันเต๋อเดินไปข้างหน้านักเรียนทั้งหมดเจ็ดคนแล้วหยุดลง เสียงแหบห้าวอันเป็นเอกลักษณ์ของเขาฟังดูมีพลังดึงดูดเล็กน้อย ปีนี้ก็ดีอยู่มากแล้วเรามีสัตว์ประหลาดตัวน้อยเพิ่มมาอีกสี่ตัว ข้ามีชื่อว่าฟู่รันเต๋อผู้อำนวยการของโรงเรียนซือไดเคอร์ขอต้อนรับพวกเจ้าในนามของโรงเรียนเอาละต่อไปจะเป็นการมอบเหรียญทองหนึ่งร้อยเหรียญให้กับอาจารย์ลีผู้รับผิดชอบด้านการเงินของเรา มู่ไปออกมา ครับท่านผู้อำนวยการได้มู่ไปก้าวไปข้างหน้า ผู้รันเต๋อกล่าวว่าเอาละพวกเจ้าสี่คนอยู่ที่นี่และทุกคนเมื่อบอกกฎของสถาบันแล้วพวกเจ้าก็ไปพักผ่อนเถอะเอาสือขาพานิ่งหลงหลงไปพักผ่อนด้วยผู้นั้นเต๋อพูดอย่างสบายใบหน้าของเอ้าสือขาพันทรุดลงอย่างกระทันหันและเขาเดินเข้าไปหาผู้นั้นเต๋อเพื่อทำความเคารพอย่างไม่เต็มใจ แต่เมื่อเขาเห็นนิ่งหลงหลงเดินเคียงข้างเขาไปเขาก็มีใบหน้าที่ดีขึ้น ในขณะนี้ฟู่รันเต๋อมองดูถังซานอย่างเบาๆและพูดว่าถังซานเงินค่าคิดตั้นของข้ายังอยู่ดีใช่ไหม สีหน้าของถังซานแสดงความเขินอายเล็กน้อยเสี่ยวจูต้องการที่จะจ่ายเงินแทนพวกเขาแต่ทว่าในตอนนั้นพวกเขากลับไม่ได้จ่ายด้วยซ้ำยังอยู่ดีครับถังซานตอบอย่างรวดเร็วดีดีมากฟู่รันเต๋อกล่าวอย่างเบาๆ คือว่าอาจารย์ข้าจะจ่ายให้ทีหลังได้ไหมถังซานพูดอย่างสุภาพเจ้าไม่ต้องจ่ายให้ข้าหรอกข้ายังมีเงินอยู่ในตอนนี้นอกจากนี้เจ้าก็เป็นศิษย์ของอาจารย์ใหญ่ดังนั้นข้าจะให้ของขวัญนี้แก่เจ้า ท่านรู้จักอาจารย์ของพวกเรางั้นเหรอถังซานถามอย่างรวดเร็ว แน่นอนว่าอาจารย์ของเจ้าได้บอกเจ้าว่าเขาเป็นสมาชิกของสามเหลี่ยมทองคำด้วยใช่ไหม ฟูรันเต๋อพูดอย่างสบาย เมื่อได้ยินสิ่งที่ฟูรันเต๋อพูดถังซานก็รู้สึกประหลาดใจทันทีสมัยนั้นอาจารย์มักจะยกตัวอย่างสามเหลี่ยมทองคำมาสอนเสมอแต่อาจารย์ไม่เคยบอกว่าสามเหลี่ยมทองคำ คืออะไรปรากฏว่าอาจารย์ก็เป็นหนึ่งในสามเหลี่ยมทองคำด้วยใช่หรือไม่อาจารย์ของเจ้าตอนนี้เป็นยังไงบ้างฟูรันเต๋อถาม เขาสบายดีแต่ตอนนี้เขาไปทำงานที่จักรวรรดิดังนั้นเราจึงมาสมัครที่นี่ก่อนหลังจากที่เขาทำงานเสร็จแล้วเขาก็จะมาที่โรงเรียนซือไหลเคอร์ด้วย ถังซานตอบอย่างตรงไปตรงมา เสี่ยวกังนะเสี่ยวกังเจ้าทำให้ข้าลำบากใจจริงๆ ฟู่รันเต๋อถอนหายใจสองครั้งจากนั้นจึงเผชิญหน้ากับเอ้าซือขาวและนิ่งหลงหลงซึ่งยังเดินไปไม่ไกล ฟู่หลันเต๋อไม่สนใจและกล่าวกับเอ้าซือขากับนิ่งหลงหลงว่า เอาละเอ้าซือขานิ่งหลงหลงกลับมาก่อนนิ่งหลงหลงกับเอ้าซือขาเดินมาที่ผู้อำนวยการจากนั้นผู้อำนวยการก็พูดว่าทุกคนมีวิธีฝึกฝนของตัวเองศิลปะการป้องกันตัวแต่ละประเภทก็จะมีวิธีฝึกฝนที่แตกต่างกัน ในทวีปโต้หลัวแทบจะไม่มีศิลปะการป้องกันตัวที่เหมือนกันเลยดังนั้นสิ่งที่สถาบันต้องการสอนพวกเจ้าจึงไม่ใช่การฝึกฝนวิญญาณยุทธการต่อสู้อย่างเดียวแต่เป็นวิธีการสอนใช้วิญญาณยุทธการต่อสู้และวิธีป้องกันตัวเองให้ดีขึ้นและช่วยเหลือสหายของพวกเจ้าในอนาคตในการต่อสู้เอาสุขาดูเหมือนจะได้ยินอะไรที่คล้ายกันและเขาก็ก้มหัวลงอย่างไม่ยอมรับแต่นิ่งหลงหลงพยักหน้าเห็นด้วยอย่างเต็มที่ ฟู่รันเต๋อกล่าวต่อว่าพวกเจ้าสองคนเป็นวิญญาจารย์ประเภทเสริมคนหนึ่งเป็นวิญญาจารย์ด้านการเพิ่มคุณลักษณะและอีกคนเป็นวิญญาจารย์ประเภทอาหารวิญญาจารย์อย่างพวกเจ้าไม่ว่าจะอยู่ในสนามรบหรือในยามสงบพวกเจ้าต้องการการปกป้องจากพันธมิตรของพวกเจ้ามิฉะนั้นพวกเจ้าจะเอาชีวิตรอดได้ยากเอาสุขาเจ้าบอกข้าหน่อยได้ไหมในฐานะวิญญาจารย์ประเภทเสริมเจ้าจะปกป้องตัวเองในสนามรบให้ดีขึ้นได้อย่างไรเอาสือขากล่าวโดยไม่ลังเลว่าข้าจะซ่อนตัวอยู่ข้างหลังสหายของข้าให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้และใช้พื้นที่โดยรอบทั้งหมดเพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงหลีกเลี่ยงพื้นที่อันตรายให้ได้มากที่สุด ฟูรันเต๋อพยักหน้าและกล่าวว่าถูกต้องแต่มีสิ่งหนึ่งที่เจ้ายังไม่ได้พูดในฐานะวิญญาจารย์ประเภทเสริมการหลบหนีเป็นคุณสมบัติที่จำเป็นและวิญญาจารย์เสริมที่หลบหนีไม่ได้ก็ไม่ใช่วิญญาจารย์ที่ดีสิ่งที่จำเป็นในการหลบหนีนั่นก็คือความแข็งแกร่งทางกายภาพแม้ว่าในฐานะวิญญาจารย์เจ้าจะมีพลังวิญญาณช่วยเหลือของตัวเองแต่ความฟิตทางร่างกายของเจ้าจะต้องดีกว่าคนทั่วไป แต่ทว่าศัตรูที่เจ้าเผชิญหน้าอาจจะเป็นวิญญาจารย์ประเภทการต่อสู้ดังนั้นในฐานะวิญญาจารย์ประเภทเสริมเจ้าต้องฝึกฝนความแข็งแกร่งทางร่างกายของเจ้าด้วยในช่วงเวลาสำคัญบางทีเจ้าอาจจะเอาชีวิตรอดได้ด้วยการก้าวไปอีกก้าวหนึ่ง เอ้าสุขายังรู้จักผู้รันเต๋อเป็นอย่างดีโดยฟังผู้อำนวยการโดยตรงตรงหน้าเขาอย่างโออาเขาอมยิ้มอยู่ในใจลึกๆมันจบแล้วข้าหนีไม่พ้นแน่วันนี้เขาคิดในใจ แน่นอนว่าฟู่รันเต๋อพยักหน้าให้กับเอ้าสือขาวและนิ่งหลงหลง หลังจากพูดคุยกันยาวนานและกล่าวว่าวันนี้ชั้นเรียนของพวกเจ้าคือการฝึกกายภาพจากนี้ไป ให้วิ่งรอบหมู่บ้านทั้งหมดยี่สิบรอบพยายามให้กลับมาก่อนอาหารกลางวันถ้าพวกเจ้ามาหลังจากนั้นพวกเจ้าไม่สามารถที่จะกินอาหารได้และพวกเจ้าสามารถใช้วิญญาณยุทธการต่อสู้ของเจ้าเพื่อช่วยได้ตอนนี้ไปกันได้แล้วเอาสือคารับผิดชอบในการนำทางตกลงนิ่งหลงหลงมองไปที่เสี่ยวโจแล้วได้วิ่งออกไปโดยไม่ลังเลในความเป็นจริงแล้วนิ่งหลงหลงไม่รู้ว่าความแข็งแกร่งทางกายภาพนั้นสำคัญมากสำหรับวิญญาจารย์เสริมแต่เธอได้รับการเอาใจใส่ตั้งแต่เด็กและเธอก็อ่อนแอเกินไป จึงไม่สามารถรักษาระยะไว้ได้ยี่สิบรอบและถูกเอ้าซือขาแซงหน้าไปสองรอบหลังจากผ่านไปสามรอบนี่น้องสาวหลงหลงเจ้าต้องการไส้กรอกใหญ่ไหมเอ้าซือขาวิ่งไปด้านข้างแล้วถามไปให้พ้นนิ่งหลงหลงพูดอย่างหงุดหงิดและวิ่งออกไปอีกครั้งด้วยความยากลำบาก เอ้าซือขาทรุดตัวลงเมื่อเห็นครั้งแรกดังนั้นเขาจึงไม่กล้าที่จะถามอีกต่อไป ดังนั้นเขาจึงต้องวิ่งไปกับนิ่งหลงหลงพักหนึ่งแต่นิ่งหลงหลงกลับไม่สนใจเขาตลอดเวลาในที่สุดนิ่งหลงหลงก็วิ่งไปได้ห้ารอบแต่เธอวิ่งไม่ได้อีกต่อไปเธอจึงนั่งลงเอ้าซือขาก็หยุดเช่นกันเขาหยิบไส้กรอกออกมาแล้วพูดว่าไส้กรอกของข้าสามารถฟื้นพลังได้ถ้าเจ้าไม่กินมันเจ้าจะไม่สามารถรักษาพลังไว้ได้ถึงยี่สิบรอบ นิ่งหลงหลงหันศีรษะไปจากนั้นก็ส่ายหัวอย่างตื่นตระหนก เอ้าซือขาเอาหัวทุบกำแพงอีกครั้งเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องวิ่งไปข้างหน้าคนเดียว นิ่งหลงหลงไม่สามารถวิ่งได้อีกต่อไปเธอจึงหยุดวิ่งไปและพูดขึ้นว่าโรงเรียนซือไหลเคอร์นะโรงเรียนซือไหลเคอร์ข้าไม่เคยฝึกแบบนี้มาก่อนตอนที่ข้าอยู่ที่สำนักหอแก้วเจ็ดสมบัติของข้าข้าไม่ใช่เป็นคนโง่ข้าจะวิ่งยี่สิบรอบทำไมใครจะวิ่งก็วิ่งเถอะนิ่งหลงหลงพูดขึ้นจากนั้นก็เดินออกจากโรงเรียนซือไหลเคอร์ในวันนี้ข้าจะไปช้อปปิ้งนิ่งหลงหลงพูดขณะที่เธอลืมเรื่องการวิ่งไปแล้วเมื่อมาถึงในเมืองโซโต้นิ่งหลงหลงได้เริ่มที่จะช้อปปิ้งเสื้อผ้ากระเป๋าและรองเท้าตามที่เธอชอบเธอเป็นคุณหนูมาจากสำนักหอแก้วเจ็ดสมบัติเธอจะขาดแคลนเงินได้อย่างไรและพ่อของเธอให้ค่าครองชีพแก่เธอเพียงพอดังนั้นเธอจึงสามารถซื้อมันได้ทุกๆอย่างการช้อปปิ้งถือเป็นงานอดิเรกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเธอหลังจากเดินไปรอบๆถนนที่มีแต่การค้าได้สักพักหนึ่งนิ่งหลงหลงก็รู้สึกเหนื่อยล้าเช่นกันและนั่งลงพักผ่อนสักครู่ถ้าพี่ชายเสี่ยวจูมาที่นี่ด้วยก็คงจะดียังไงเขาก็สัญญากับข้าแล้วว่าจะออกเดทกับข้านิ่งหลงหลงกล่าวพร้อมกับแสดงพัดเล็กๆออกมาพัดบนใบหน้าของเธอในขณะนั้นเองชายหนุ่มสามคนก็มาที่นี่โดยกระทันหันชายหนุ่มที่เป็นผู้นำสวมเสื้อผ้าหรูหราและมีใบหน้าที่หยาบกร้านมากส่วนอีกสองคนต่อมาก็เป็นผู้ติดตามเขา น้องสาวทำไมเจ้าถึงมาที่นี่คนเดียวชายหนุ่มถามและมองไปที่นิ่งหลงหลง นิ่งหลงหลงจ้องมองชายหนุ่มอย่างเย็นชาเธอเคยชินกับการเห็นคนแบบนี้แต่ตอนนี้เธอไม่มีคนคุ้มกันเธอเลยสักคนเพราะว่าเธอแอบออกมาคนเดียวและไม่มีใครรู้ว่าเธอมาอยู่ที่นี่ไปให้พ้นนิ่งหลงหลงเปล่งเสียงเย็นชาออกมาสำหรับคนเหล่านี้เธอไม่อยากจะพูดอะไรกับพวกเขาเลย ว่าไงนะสาวน้อยเจ้าทำไมดุร้ายกับข้าจังข้าสงสัยว่าตอนที่เจ้าอยู่บนเตียงกับข้าจะดุร้ายได้ขนาดนี้หรือไม่ ชายหนุ่มยิ้มอย่างขบขันข้าบอกแล้วว่าข้าเป็นชนชั้นสูงในสำนักหอแก้วเจ็ดสมบัติหากเจ้ากล้าที่จะคุกคามข้าข้าจะทำลายล้างครอบครัวของเจ้าซะ นิ่งหลงหลงกล่าวอย่างเย็นชาฮ่าฮ่าชายหนุ่มทั้งสามหัวเราะนี่พวกเจ้าพวกเจ้าได้ยินไหมว่าเธอพูดอะไรเธอบอกว่าเธอเป็นชนชั้นสูงของสำนักหอแก้วเจ็ดสมบัติเรื่องนี้ทำให้ข้าน่าจะหัวเราะเสียจริงๆชนชั้นสูงของสำนักหอแก้วเจ็ดสมบัติมาอยู่ในสถานที่เช่นนี้ได้อย่างไรนอกจากนี้ หากเธอเป็นชนชั้นสูงของสำนักหอแก้วเจ็ดสมบัติเมื่อเจ้าออกนอกสถานที่จะต้องมีวิญญาจารย์มากมายอยู่เคียงข้างเธอแต่ทำไมไม่เห็นมีใครอยู่รอบๆข้างกายเจ้าเลยชายหนุ่มให้เหตุผลนี่แม่สาวน้อยข้าคิดว่าเจ้าคงเหงาอยู่คนเดียวทำไมไม่มาเล่นกับพวกเราล่ะบอกเลยฝีมือของข้าสุดยอดมากมันจะทำให้เจ้ามีความสุขเหมือนขึ้นสวรรค์เลยเขากล่าวพร้อมกับมองนิ่งหลงหลงด้วยความปรารถนา น้ำลายไหลออกมาเหมือนหมาป่าที่กำลังจะล่าเหยื่อ เจ้าเจ้าต้องการจะทำอะไร หากเจ้าทำเช่นนี้ข้าสามารถที่จะฆ่าเจ้าได้ นิ่งหลงหลงตื่นตระหนกเธอพยายามที่จะพูดให้พวกเขากลัวเธอเป็นแค่วิญญาจารย์ประเภทเสริมและไม่มีพลังโจมตีอะไรเลยตอนนี้เธอก็อยู่คนเดียวเป็นไปได้อย่างไรว่าเธอจะหนีจากสามคนนี้ได้ร้องร้องออกมาเลยข้าอยากจะรู้ว่าในพื้นที่นี้จะมีใครกล้ามาช่วยเจ้าไว้หรือไม่ชายหนุ่มพูดเสียงดัง เจ้ารู้หรือไม่ว่าอาจารย์ของเราเป็นใครเขาเป็นขุนนางของราชอาณาจักรนี้ในพื้นที่นี้มีใครบ้างที่ไม่รู้ว่าท่านชายหวังของเราแข็งแกร่งเพียงใด ชายคนหนึ่งพูดขึ้นมาทันทีในเวลานี้ไม่ใช่ว่าไม่มีใครเห็นสถานที่แห่งนี้แต่พวกเขาทั้งหมดรีบมองดูและรีบออกไปเพราะพวกเขารู้ดีว่าอาจารย์ของพวกคนเหล่านี้เป็นขุนนางพวกเขาจึงไม่สามารถที่จะไปยุ่งได้ผู้หญิงบางคนที่เคยยั่วยุคนเหล่านี้ก็ถูกนำตัวไปขายบริการทางเพศในซ่องโสเภณีบางส่วนก็ถูกทำลายครอบครัวและบางคนก็ถูกกวาดล้างจนหมดสิ้นใครจะกล้ายั่วยุให้เกิดเรื่องไร้สาระแบบนี้ ช่วยด้วยนิ่งหลงหลงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากตะโกนออกมาแต่คนเดินผ่านไปมาก็รีบออกไปโดยไม่กล้าเข้าไปยุ่งเกี่ยวในตอนนี้น้ำตาของนิ่งหลงหลงก็ไหลรินออกมาเธอสิ้นหวังและเกลียดตัวเองที่วิ่งหนีออกมาอย่างลับๆในขณะนั้นชายคนหนึ่งก็คว้ามือนิ่งหลงหลงและพูดด้วยท่าทีน่าสงสารยิ่งนักว่าสาวน้อยมากับข้าข้าจะทำให้เจ้ามีความสุข ปล่อยเธอเดี๋ยวนี้ทันใดนั้นก็มีเสียงที่เย็นชาดังขึ้น
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ